สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี โอ้สุดหยังนี่ มาในชุดอะไรเนี่ย
คิดถึงสมบูรณ์สมบัติเนี่ย
จังกูเบล
เอ้าเมื่อนี้จกอีกชั่วโมงเลย
แล้วกับคุณพระโจนะจ้า ถ้าพระโจก็ให้โอกาสเมื่อนั้น กับผมยิบมีองค์หญิงในมือนี่สันไทยเสลียอะไรแบบนี้เนี่ยไต้หันกับพ่อไต้หัน
ให้ให้
ไม่มีเลียว
เรื่องเรื่องที่ไทยเนาะ
เมื่อวานนี้มีแต่น้ำตาความบุญ
ต้นน้ำก็มานะแม่โดนแล้วที่น้ำตาลอยๆอยู่ต้นน้ำก็มานะแม่คุณอยู่ข้างๆเป็นตาไห้ตรงหัว
เป็นเป็นตะตื่นแล้วตัวหนังก็มาน้ำเห็น
มันที่หัวครับแม่ปีย่างออกมาใส่ดอกใหญ่ๆออกมาหมดแล้ว
ใจขาดเลยแล้ว
ผมร้องไห้เลย
อุ้ยเขาเลยอยากเป็น
ร้องไห้จากที่ก็นั่งแล้วก็บอสอ่ะ มันจริงซึ้งมาก ผมก็ผมยืนร้องไห้จริงนี่เลยนะร้องไห้จริง มันเหมือนแบบอะไรทุกอย่าง
บอกคือผู้ให้แม่ผู้ให้ได้แต่เนี่ยผู้อยู่ข้างๆแม่สองคนแม่มันคือ
อาคนเดียวไปบอกกินด้วยไปตักไหนดิ
เดี๋ยวมาเดียวมาละสิ
อันนี้ก็อันแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่อ่ะมอไซค์
เอาพี่น้องทำยากเป็นวันนี้ครับเข้ากลุ่ม
น้องนี่ก็มีเดียว
ได้ค่ะพี่รอบฝากได้เลยนะคะ ให้เบอร์ส่งลิงก์ให้หน่อยพี่จักรอะไรพี่จิรา
ทางไหนมันมาดีเลย
ให้เป๋าให้เป๋าให้เป๋า อังเปา
ครับ
ครับขอบคุณครับพี่เปาบอกเปาเปา
กางเกงดำดงครับ
กางเกงดำดง
อืม
นี่นี่พี่เขาบอกว่าส่งไอเอาลิงก์ให้เขาหน่อยนี่พี่ชื่ออะไร
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่า
เข้าใจอยู่เขาสั่งมา
โอเคครับเดี๋ยวผมสั่งเลยนะครับ
ลาอะไร
โอเคครับโอเคครับ
อ่าแอดมินทราบก็ทราบแล้ว จะได้เบิ่งปีได้พี่น้อง เมื่อไหร่เราปิดวันนั้นเช้าผมยังร้องไห้
ตามมาเดียวมะ
เป็นทางยังไง ขอขอไม่ดูขอไม่ดู
พยายามปกติเขาเนี่ยนะ
ดี ได้กันไหนวะทางยังกันไหน
เชฟบอยนี่นี่เชฟบอยนี่
เอาเอา
เชฟบอย เอาแม่
พี่พวกเราแต่
พี่
พวกเขาแต่งยิ่งมาเฮา
ใส่กลุ่มปิด
เออ
ที่จะสวงคักเนาะ
เอาบ่เฮาจัดบ่
มันถือว่าเสียภาพลักษณ์แขวน
บ่บ่ตัวนี้บ่มีภาพลักษณ์แล้ว รถจะกลัว
โอ้ยหามเอ้ย ใจเบิดควยมันพ้น
อันนี้ก็ตื่นอีหลีกัน เทียบช็อก
เมื่อมันไปตามเอาขามันมันมันเบ๊
เรื่องคู่อีกแล้ว
เออมันเบ๊
ที่รักเสื้อคู่อีก
มันเคยมาให้น้อง หนูมันเคยมาให้น้อง
ขอว่าดีด้วย
อัน แม่มันหัวขึ้นขึ้นเนี่ยมัน
หัวน้ำได้
หัวมายังเหมือนที่แม่
เหม็นเหม็นเหม็น เหม็นของเจ้าของอีกละ
เตี้ย
อืม
ว่าหัวไม่หัวบนเจ้าบ่าเนี่ย
บอก
มันมาตั้งแต่ถึงขึ้นใกล้ออมันหัวบ่ออก
อ๋อได้ยินเสียงกันลูกโจเปิดซี่หารอบอยู่ทั้งรถดอก
อ่า
ก็เป็นเงียวหยอดกันตีสำหรับ เสียงหัวแม่ จังไรวางสั่น
เอกลักษณ์ของจากว่าเป็นเอกลักษณ์เนี่ยเออ
โอ้
โอ้ยประโยชน์ลูกมันว่าท่านสมัย
โอ้ โอ้มือนี่มือ ออกพรรษา ลอยกระทง เอานี่เอาอันนี้ลูกชิ้นเชฟอ้อยอีหลีนี่ลูกเชฟอ้อย
เชฟอ้อยเลย
เชฟอ้อยดังๆเออ นี่นี่ซื้อมา
ร้อยเอ็ดดิ
แมน
ไอ้คนตามเด้อน้องใจเรื่องแดนตามเด้อ
อ๋อ
ตามเด้อ
มีแดดย่ำมีแดดลูกสิ
ป้าเขาก็เลยอยู่แหน
มาไปดูก่อนมันเด็ดมันเด็ดมา
โอ้ย โอ้ยศิลปินดังระดับโลกอย่างไรตัวแบบ
จะเป็นการขายออกมาอีหลีเนี่ย เหมือนขายข้าวหมากให้นี่แม่
นี่ต้มบุรุษแกวองเนาะ
เอาฝากไอพี่ไว้ก็ได้ดอกย่านแขนไว้นะ
ข้าวไปถือกระเป๋าเลย สองสาม
มีเงินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้อยเดี๋ยวหน่อยนี่น่ะ
มือจะไปเปลี่ยนโทรศัพท์ไปถือกระเป๋า
นี่ยัง
ถุงยางอนามัยบอสถามมาแตกทุกคนเนี่ย
แล้วจ้าอุบล
เบอร์ยี่สิบสี่ป่ะ
อ๋อโอเคไอ้ พี่ไอ้ก็บอก ตาแม่งรับเลยนะ
เงินหนึ่งเลยลูก
เขาแหลม
ยังกำหลาย
ปลา แก่คำ
ไปไม่ติด
ก็เอาลูกไหม โอ้ย
ทำให้ว่าสั่นเนี่ย
ครับ
แบบว่า อย่าให้เขากินอ่ะแม่
ทำไมสองคนนี้
ไม่
มือฉัน
มึงแน่จำไปห้าว่าสั่นบ่กินเด้อ
ได้ถ้า
มาสิแม่
ตอนเขาให้มันผ่อนเลยกินบ่เสีย มามาโอ้ยหยิบเอา
น้ำดีกว่ากำกำแน่
อ๋อที่เวลาไปนอนถ่ายเมียนครับเชฟอ้อยเชฟอ้อยข้าง
อร่อยมาก
กำลังเอาไปปลา ไม่ค่อยได้ถ่าย
ไปเฝ้าโหลดเสียทางในแม่มือนี่สาธุ
ข่าวว่าจะเป็นแรง
ติดไว้ไหนวะ
ไม่แรงหรอกครับ อยู่ที่ว่าที่บ้านเลย จ้างครับบัวเรียนนี่แหละครับ
เจ๊กวง
เขาเรียกว่า
ลงกาแฟไว้ไปกินน้ำมือเนี่ย
สาว
ก็ยิ่งกลับไปพูด
นี่เลยก็เลยในโอกาสที่ไลฟ์ครับ
ก็ไปแล้วกัน ข้าวว่ามา
ไลฟ์สดดี โอ้เยี่ยมครับ
โอ้ส่งยืดหนึ่งไหม ยอดดีว่ะ
บอสบอกว่า ใครที่ถ่ายสตอรี่ ว่า ยูทูบเบอร์
เอาอะไร
สามารถ
เอาก็นึกว่าจะใส่เสื้อตัวนั้น
ไม่ซื้อมาให้กินนะคนเรายังมาฝากเนาะ
แม่พาไปซื้อมาตัวหลาย
ว่าไหว้ ถ้าได้ฟังก่อนไหว้
เจ๊กวงชงกาแฟไว้กินแม่
ได้อะไรมาฝากนะ
ส้มตีนวัวครับ มาจากสกลครับ ได้กางเกง
ครับ
กับส้มตีนวัวแล้วก็ขนม ขนม ขนมปังฝากบอสด้วย
ครับ
มาจาก
สุดยอดเลย
สกลครับแต่บ้านบ้านบ้านผมอยู่บุรีรัมย์นะ
ครับ เอา
ไปรับราชการอยู่นู่น
อยู่สกล
เป็นทหารอยู่นู่น
ครับ
อยู่ค่ายกิจศิวรา
ครับ
ไป ตอนไปมินิก็ไปดู
ไปดูอยู่ใช่ไหมอ่า
เออพรุ่งนี้
ครับเจ๊นะเจ๊
ให้พ่อหน่อย
เจ๊อาบน้ำแล้ว
จ๋าพ่อพ่อ
ธนดลประกายลูกหน่อยดิ
ครับ
การไม่จีบ
ไม่จีไม่มีลูก คนกายคนด่า ต้องถาม อ๋อบอระบือมหาสารคามของคามได้เจอ
พ่อ
เอากรรมการหมู่บ้านกระดอกจากสาวหน่อยเพื่อไปเป็นกรรมการวัดได้เลย
นี่ก็เขียนมาได้มันบอก
ของแม่เด้แม่เอามายัง
ออกจากสาวหน่อยไปเป็นกรรมการวัดได้เลย
ได้พ่อ
ปากกาหมึกปากกาหมึก
ประมาณมึกก็ไอ้ไม่มีไงเนี่ยไม่มี
ยืมเนี่ย
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีสักก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ